สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hist Talk รายการ podcast ที่นำเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ตำนานนิทานและเรื่องเล่าน่าสนใจมาเล่าในรูปแบบของเพียว podcast podcast ฟังสบายกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักกับคิตสึเนะหรือปีศาจจิ้งจอกของญี่ปุ่น จากหนังสือหนังแอนิเมชันหรือสื่ออื่นๆมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่เชื่อว่าก็ยังมีอีกหลายท่านทีเดียวนะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าในวัฒนธรรมเกาหลีนั้นน่ะก็มีปีศาจจิ้งจอกหรือที่เรียกว่าคูมีโฮด้วยเช่นกัน แม้คิตสึเนะของญี่ปุ่นกับคูมีโฮของเกาหลีจะมีส่วนคล้ายกันบ้างนะครับ แต่ถ้าดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยกลับแตกต่างกันแทบจะสิ้นเชิงเลยทีเดียว แล้วเรื่องราวของคิตสึเนะกับคูมิโฮเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในประวัติศาสตร์ของสองชาตินี้ อย่างที่มีคนตั้งข้อสังเกตไว้ด้วยหรือเปล่า หาคำตอบได้ใน Hist Talk ตอนที่ 196 คิตสึเนะกับคูมิโฮ ความเหมือนที่แตกต่าง เริ่มต้นเราจะไปทำความรู้จักกับคิตสึเนะจิ้งจอกในตำนานญี่ปุ่นกันก่อนครับ เทพปกรณัมและตำนานศาสนาของญี่ปุ่นเนี่ยเต็มไปด้วยสัตว์ที่มีพลังวิเศษแปลงร่างเป็นคนได้ ไม่ว่าจะเป็นทานุกิหรือแรคคูน หรือแม้แต่ยาตาการสึอีกาสามขาที่ถือเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของชาติ อย่างที่เราจะเห็นได้ในสัญลักษณ์ฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองครับ สัตว์วิเศษที่แปลงร่างเป็นคนได้นี้ยังมีคิตสึเนะหรือจิ้งจอกที่พบได้ทั่วไปในประวัติศาสตร์และตำนานญี่ปุ่น ซึ่งนอกจากพลังวิเศษแล้ว ความโดดเด่นของคิตสึเนะก็คือปัญญา ความฉลาดหลักแหลม แต่บางครั้งก็ยังมีเรื่องของความเจ้าเล่ห์เพทุบายหรือเรียกว่าฉลาดแกมโกงรวมอยู่ด้วย ขณะเดียวกันคิตสึเนะก็ยังมีความสำคัญในฐานะที่เป็นกามิหรือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวพันแนบแน่นกับมนุษย์ในตำนานการสร้างโลกของญี่ปุ่นด้วย เหตุที่คิตสึเนะได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่นนั้น อาจจะเป็นเพราะคิตสึเนะเนี่ยผูกพันกับวัฒนธรรมทางศาสนาที่ยังรากลึกในสังคมญี่ปุ่นมาช้านาน กล่าวกันว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นน่ะก่อนจะมีการปกครองแบบจักรวรรดิมั่นคงได้ ชาวญี่ปุ่นอยู่ในสภาพชนเผ่าเร่ร่อน แนวคิดเกี่ยวกับโลกและวิญญาณเหนือธรรมชาติ มีอิทธิพลอย่างมากต่อความคิดของผู้คน ถ้าจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือผู้คนในอดีตเนี่ยนับถือวิญญาณหรือผีต่างๆ มานานแล้ว ก่อนที่ศาสนาพุทธมหายานและลัทธิขงจื่อจะแผ่เข้าไปในญี่ปุ่นในศตวรรษที่ 6 และหลอมรวมเข้ากับความเชื่อดั้งเดิมจนกลายเป็นลัทธิชินโตในเวลาต่อมา และเพราะการนับถือผีนี่เองครับ ผู้คนจึงเกิดข้อสรุปว่าชีวิตของพวกเขาทุกขณะเนี่ยล้วนแล้วอยู่ภายใต้อำนาจของผีหรือวิญญาณ และเพราะว่าสุนัขจิ้งจอกซึ่งเป็นสัตว์พื้นเมืองเนี่ยแพร่จำนวนได้รวดเร็วมากจนพบเห็นได้ทั่วไปในญี่ปุ่น จึงไม่แปลกใจครับที่วันหนึ่งเนี่ยจิ้งจอกจะค่อยๆมีความสำคัญในฐานะสัตว์ที่มีพลังวิเศษในที่สุด เรามีหลักฐานนะครับว่าอย่างน้อยในศตวรรษที่ 8 หรืออาจจะก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการสร้างศาลเจ้าคิตสึเนะขึ้นมา แต่ถ้าจะพูดให้ชัดก็คือว่าศาลเจ้าที่ว่าเนี่ยเป็นศาลเจ้าของจิ้งจอก ซึ่งเป็นบริวารของเทพอินาริ เทพอินาริเป็นใคร เทพอินาริเนี่ยเป็นเทพแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร ข้าว การเกษตร การเก็บเกี่ยว และความอุดมสมบูรณ์ ตำนานกล่าวว่าเมื่อเกิดความอดอยากยากแค้นขึ้น เทพองค์นี้จะขี่หลังจิ้งจอกขาวจากสวรรค์ลงมายังญี่ปุ่น พร้อมกับถือรวงข้าวมาด้วย และนับจากนั้นผู้คนก็เรียนรู้การปลูกข้าว และไม่หิวโหยอีกต่อไป เรื่องที่ว่ามาเนี่ยมีเหตุผลนะครับคุณผู้ฟังครับ เพราะตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยญี่ปุ่นเป็นประเทศกสิกรรมที่ให้ความสำคัญกับการปลูกข้าวอย่างมาก และเชื่อว่าในรวงข้าวเนี่ยมีเทพเจ้าสถิตอยู่ จึงมีพิธีกราบไหว้บูชา จนกลายเป็นศาลเจ้าอินาริขึ้นมา และจากข้อมูลนะครับคุณผู้ฟังพบว่าในญี่ปุ่นเนี่ยมีศาลเจ้าที่อุทิศให้กับเทพเจ้าอินาริเนี่ยรวมกว่า 32,000 แห่ง และเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวพบเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันของคนญี่ปุ่น โดยศาลของเทพอินาริแห่งแรกเนี่ยตั้งขึ้นในปีคริสต์ศักราช 711 บนภูเขาอินาริในเกียวโต และมีจิ้งจอกหรือคิตสึเนะทำหน้าที่เฝ้ารักษาอยู่ตลอดเวลา และนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ มีการเรียกเทพเจ้าองค์นี้ด้วยความรู้สึกคุ้นเคยอย่างคำว่าโออินาริซังหรือโอคิสึเนะซังเป็นต้นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ ในญี่ปุ่นนั้นน่ะมีสุนัขจิ้งจอกจำนวนมาก มันมักจะโผล่มาให้เห็นตามบริเวณที่มีผู้คนอาศัยอยู่ ชาวบ้านจึงคิดว่าจิ้งจอกเนี่ยต้องเป็นบริวารของเทพเจ้าแน่ๆ บ้างก็ว่าเพราะสุนัขจิ้งจอกเนี่ยมาจับหนูที่คอยกัดกินพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ คนจึงสำนึกบุญคุณของจิ้งจอก และพลอยนับถือว่าเป็นสัตว์วิเศษที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าไปด้วย และในเวลาต่อมาก็มีการขยายความเกี่ยวพันของคิสึเนะให้กว้างขึ้น คือในแง่ของการเกษตรเนี่ยนะครับ คิสึเนะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารเหล้าสาเกรวมไปถึงชา และอีกด้านหนึ่งครับ คิสึเนะก็เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดหลักแหลม หัวการค้า เงินตรา รวมถึงบางครั้งก็ยังหมายถึงความคิดแบบฉลาดแกมโกงด้วย ทีนี้เราจะไปเจาะลึกเรื่องคิสึเนะในฐานะจิ้งจอกเก้าหางที่มีพลังวิเศษกันบ้าง ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับคุณผู้ฟังครับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับคิสึเนะมาก เชื่อไหมครับว่าในตำนานเนี่ยมีการจำแนกคิสึเนะตามธาตุของมันออกเป็น 13 ชนิดย่อยๆ ได้แก่จิ้งจอกสวรรค์ จิ้งจอกแห่งความมืด จิ้งจอกแห่งวิญญาณ จิ้งจอกลม ดิน น้ำ ทะเล ภูเขา ป่าไม้ พายุ จิ้งจอกแห่งเวลา และจิ้งจอกแห่งเสียง แต่ถึงจะมากมายขนาดนั้นนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นบอกว่าคิสึเนะเนี่ยแบ่งออกเป็น2พวกใหญ่ๆที่แตกต่างกันอย่างขาวกับดำเลยทีเดียว นั่นก็คือพวกแรกเนี่ยเรียกว่ายาโกะหรือโนะคิสึเนะจิ้งจอกป่า หรือจะเรียกว่าเป็นจิ้งจอกชั่วร้ายก็ได้นะครับ กับอีกพวกหนึ่งเรียกว่าเซนโกะจะเรียกว่าจิ้งจอกสวรรค์หรือจิ้งจอกดีก็ได้เช่นกันครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยจิ้งจอกทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็เป็นตัวแทนของพลังด้านดีด้านชั่วที่สร้างสมดุลให้กับทุกชีวิตบนโลกนั่นเอง และความแตกต่างของจิ้งจอกสองพวกนี้มีอะไรบ้างครับเรามาเริ่มต้นกันที่จิ้งจอกสวรรค์หรือเซนโกะกันก่อน เซนโกะหรือจิ้งจอกสวรรค์นั้นน่ะเป็นบริวารของเทพอินาริที่กล่าวถึงไปแล้วตำนานกล่าวว่าจิ้งจอกสวรรค์เนี่ยคอยสั่งสอนมนุษย์ให้มีปัญญาและศีลธรรมมันเป็นผู้นำสารของเทพและเป็นสื่อกลางระหว่างสวรรค์กับมนุษย์ ที่สำคัญก็คือจิ้งจอกสวรรค์เนี่ยจะคอยปกป้องมนุษย์และชุมชนหมู่บ้านอำนวยความโชคดีปัดเป่าเหตุร้ายและขับไล่ปีศาจที่จะมารังควานมนุษย์ นอกจากนี้การที่เซนโกะหรือจิ้งจอกสวรรค์เป็นสัญลักษณ์ของการกลับชาติมาเกิดในโลกวิญญาณทำให้เกิดความเชื่อที่ว่าเมื่อมันมีอายุมากขึ้นมันจะมีหางที่งอกขึ้นมาใหม่ซึ่งเป็นเครื่องหมายว่ามันมีพลังเพิ่มขึ้นนั่นเองและถ้ามันมีหางครบ9หางเมื่อไหร่ขนของมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือสีทองและถ้ามาถึงขั้นนี้นะครับก็ต้องถือว่าพลังของคิสึเนะเนี่ยก้าวขึ้นไปถึงจุดสุดยอดครับมันสามารถที่จะบิดเบือนหรือย้อนเวลาข้ามไปสู่ภพอื่นหรือนำโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ให้มาบรรจบกันก็ได้ และความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของจิ้งจอกเก้าหางก็คือรอบรู้สรรพสิ่งทุกอย่างมองเห็นและได้ยินทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกรวมถึงเรื่องราวในอดีตและอนาคตด้วย ส่วนจิ้งจอกป่าหรือยาโกะหรือโนะคิสึเนะนะครับเป็นจิ้งจอกธรรมดาครับไม่ใช่บริวารของเทพมันเป็นจิ้งจอกที่พบได้ทั่วไปแล้วก็เชื่อกันว่ามันเนี่ยเชี่ยวชาญในการแปลงร่างล่อลวงและทำร้ายมนุษย์ ในญี่ปุ่นมีนิทานจำนวนมากที่เล่าถึงจิ้งจอกที่แปลงกายมาหลอกลวงคนหรือแม้แต่เข้าสิงคนก็มี แต่ในอีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ฟังถึงจิ้งจอกประเภทยาโกะหรือจิ้งจอกป่าจะมีความชั่วร้ายเนี่ยนะครับแต่ข้อดีของมันก็มีนะครับนั่นก็คือในยามที่มันลำบากเช่นติดกับของนายพรานหรือตกอยู่ในอันตรายเนี่ยถ้าใครช่วยชีวิตมันไว้แล้วก็มันจะจดจำและสำนึกบุญคุณของคนคนนั้นและหาทางทดแทนให้ได้ในวันข้างหน้าและอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันรับปากใครเอาไว้มันก็จะต้องทำให้ได้ตามนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามขณะเดียวกันในตำนานโยไกหรือผีญี่ปุ่นเนี่ยยังให้ข้อมูลอีกนะครับว่าเมื่อคิสึเนะอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีพลังมากขึ้นตามไปด้วยซึ่งสิ่งที่แสดงพลังของคิสึเนะก็คือจำนวนหางครับเมื่ออายุยังน้อยเนี่ยหางก็ยังไม่มากบ้างก็ว่าเมื่อเกิดเนี่ยมีหางเดียวครับแล้วพออายุมากขึ้นมากขึ้นหางก็จะค่อยเพิ่มขึ้นด้วยนั่นหมายความว่าอายุน้อยหางไม่มากพลังก็ยังไม่มากครับแต่เมื่อมันอายุมากขึ้นก็จะมีหางงอกเพิ่มขึ้นมาหางแต่ละหางที่งอกขึ้นมาหมายถึงพลังวิเศษที่เพิ่มขึ้นตามอายุและถ้ามันมีหางครบ9หางเมื่อไหร่นั่นก็คือถือเป็นสุดยอดอย่างที่ว่าไปแล้วนั่นเอง ส่วนเรื่องพลังในการแปลงร่างของคิตสึเนะเนี่ยนะครับก็กล่าวกันว่าถ้ามันอายุยังน้อยพลังยังไม่แก่กล้าการแปลงร่างก็อาจจะไม่แนบเนียนหรือแปลงได้แค่แป๊บเดียวก็ต้องคืนร่างเดิมและที่สำคัญถ้าอายุยังน้อยมันยังแปลงร่างเป็นคนไม่ได้ครับซึ่งความสามารถข้อนี้ก็คือการแปลงร่างเป็นคนเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคิตสึเนะตัวนั้นเนี่ยอายุ100 ปีขึ้นไปเท่านั้น แต่ตรงนี้มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่าในกรณีของจิ้งจอกป่าหรือโนะคิตสึเนะนั้นน่ะอาจจะมีความสามารถในการแปลงร่างได้เร็วกว่าจิ้งจอกสวรรค์พวกจิ้งจอกป่าเนี่ยนะครับมักจะแปลงร่างเป็นหญิงงามล่อลวงผู้ชายให้หลงไหลไปกับเสน่ห์เย้ายวนของมันเหยื่อบางรายเนี่ยถูกกินเป็นอาหารแต่บางรายเนี่ยไม่ถูกกินครับแต่ถ้าว่าไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรจนยอมตกลงปลงใจแต่งงานกับจิ้งจอกแล้วก็มีลูกมีเต้าด้วยกันก็มี เหยื่อของคิตสึเนะเนี่ยมีหลากหลายครับทั้งพระที่ประพฤติชั่วพ่อค้าโลภมากที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นคนเมาที่ชอบคุยโวโอ้อวดหรือพูดจายโสโอหังโดยระดับการแกล้งหรือการล่อลวงของคิตสึเนะเนี่ยก็มีหลายระดับครับตั้งแต่ส่งเสียงโหยหวนชวนขนลุกบางทีก็แปลงร่างเป็นยักษ์หรือภูตผีปีศาจอื่นๆเพื่อหลอกให้มนุษย์ตกใจและบางทีก็มีการขโมยของหรือแม้แต่ทำให้เสื้อผ้าหลุดลุ่ยเป็นที่ขายหน้าต่อธารกำนัลก็มีเช่นกัน นอกจากนี้มันยังทำในสิ่งที่เรียกว่าคิตสึเนะสึกิหรือการเข้าสิงซึ่งเหยื่อในการเข้าสิงของมันก็คือหญิงสาวครับโดยมันจะเข้าสู่ร่างของเหยื่อทางลมหายใจหรือแทรกตัวผ่านใต้เล็บมือเข้าไปแล้วก็ทำให้เหยื่อมีอาการแปลกๆครับเช่นเพ้อคลั่งนอนกลิ้งเกลือกบิดตัวไปมาบนถนนเหมือนงูเห่าหอนหรือกระโดดโลดเต้นเหมือนจิ้งจอกรวมถึงพูดจาด้วยถ้อยคำแปลกๆหรือเขียนอักษรแปลกๆที่ไม่มีใครรู้จักจากนั้นมันก็จะดูดพลังชีวิตของเหยื่อทำให้เหยื่ออ่อนแรงและตายในที่สุด และเมื่อกี้เนี่ยผมพูดเรื่องคิตสึเนะแต่งงานกับคนใช่ไหมครับตรงนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่าคนญี่ปุ่นเชื่อว่าโอกาสที่คิตสึเนะจะอยู่กินกับมนุษย์นั้นก็เป็นไปได้ครับตราบใดที่มันยังไม่เผยตัวตนที่แท้จริงออกมามันก็จะมีชื่อแบบมนุษย์พูดจาเดินเหินหรือแสดงกิริยาต่างๆแทบจะไม่ต่างจากมนุษย์เลยบางตัวเนี่ยอยู่กินกันจนถึงขั้นมีลูกกับมนุษย์ก็มีแต่ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิงถ้าคิตสึเนะเมาหรือนอนหลับโดยไม่ระวังเนื้อระวังตัวจนกระทั่งทำให้หางขนอุ้งตีนและลักษณะแบบจิ้งจอกเผยออกมาในที่สุดเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคิตสึเนะก็คือในญี่ปุ่นเนี่ยมีการเล่นหรือมีเกมชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคิตสึเนะเคนคิตสึเนะเคนเนี่ยแปลว่าหมัดหรือกำปั้นของจิ้งจอกถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเกมเป่ายิงฉุบที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับในญี่ปุ่นเนี่ยมีเป่ายิงฉุบหลายแบบนะครับแต่แบบที่เรียกว่าคิตสึเนะเคนเนี่ยแทนที่จะเรียกว่ากรรไกรค้อนหรือก้อนหินแล้วก็กระดาษแบบที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับเขาก็เปลี่ยนเป็นจิ้งจอกนายพรานแล้วก็หัวหน้าหมู่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านโดยมีกฎว่าหัวหน้าหมู่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาชนะนายพรานได้เพราะมีอำนาจมากกว่า ขณะที่นายพรานเนี่ยเอาชนะจิ้งจอกได้เพราะนายพรานยิงธนูใส่จิ้งจอกส่วนจิ้งจอกเนี่ยชนะหัวหน้าหมู่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านเพราะมันล่อลวงหัวหน้าหมู่บ้านไปกินได้นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นตรรกะหรือ logic ที่น่าสนใจแล้วก็สะท้อนการที่คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับอำนาจที่มีอยู่ในตัวคิตสึเนะได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนในวัฒนธรรมร่วมสมัยครับคิตสึเนะเนี่ยก็ยังปรากฏตัวอยู่ในทั้งนิยายหนังสือการ์ตูนแอนิเมชันภาพยนตร์ตัวอย่างที่รู้จักกันดีก็คือในโปเกมอนมีตัววูพิกซ์หรือจิ้งจอกธาตุไฟที่เมื่อเกิดเนี่ยมีหางแค่หางเดียวนะครับแล้วพอโตเต็มที่มันก็จะมีหาง6หางก่อนจะวิวัฒนาการเป็นไนเทลส์ที่มีรูปร่างเหมือนจิ้งจอก9หางขนสีเหลืองหรือสีทองตามตำนานและในขณะเดียวกันก็ยังมีโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอโลลันวูพิกซ์หรือจิ้งจอกธาตุน้ำแข็งที่มีขนสีขาวทั้งตัวและมีพลังขั้นสุดยอดอีกด้วยครับ เอาละพูดเรื่องจิ้งจอกญี่ปุ่นมาพอสมควรครับคราวนี้เราจะไปทำความรู้จักกับคูมิโฮจิ้งจอกเก้าหางของเกาหลีซึ่งเรียกได้ว่าเป็นด้านตรงข้ามของจิ้งจอกญี่ปุ่นเลยก็ไม่ผิดครับ คูมิโฮเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏอยู่ในนิทานพื้นบ้านและตำนานของเกาหลีมันมีลักษณะคล้ายกับปีศาจจิ้งจอกของจีนและคิสึเนะของญี่ปุ่นอย่างมากจนบางคนนำไปสับสนกันนะครับจริงอยู่ครับแม้ว่าจิ้งจอกใน3วัฒนธรรมเนี่ยจะมีลักษณะร่วมกันนะครับแต่คูมิโฮเนี่ยถือว่าร้ายกาจกว่าจิ้งจอกญี่ปุ่นและเกาหลีมากครับมันจะแปลงร่างเป็นสาวสวยล่อลวงผู้ชายไปฆ่ากินเลือดกินเนื้อโดยเฉพาะส่วนที่มันชอบที่สุดก็คือตับและหัวใจของเหยื่อครับ และกล่าวกันว่าคูมิโฮเนี่ยแปลงร่างได้จนเหมือนมนุษย์แทบทุกอย่างครับแต่ก็มีจุดสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับบางเรื่องเขาก็บอกว่าจุดที่สังเกตว่าใครเป็นคูมิโฮแปลงตัวมาแล้วก็ให้ดูที่เท้าซึ่งยังมีลักษณะคล้ายๆกับอุ้งตีนของจิ้งจอกอยู่แต่บางคนก็บอกว่าให้ดูที่หูครับโดยหูของคูมิโฮเนี่ยจะตั้งอยู่สูงขึ้นไปเหมือนกับหูจิ้งจอกครับที่จะตั้งอยู่บนศีรษะนะครับแต่ตรงนี้ก็จะว่าไปนะจะถือว่าเป็นข้อสรุปก็ไม่ได้นะครับเพราะตำนานเองก็ให้ข้อมูลต่างกันไปด้วยเช่นกัน แต่ถ้าจะเปรียบเทียบนะคุณผู้ฟังนะคูมิโฮถ้าเปรียบเทียบกับคิสึเนะเนี่ยจะเห็นข้อแตกต่างหลายอย่างครับเช่นในขณะที่คูมิโฮเป็นปีศาจร้ายเนี่ยคิสึเนะเป็นสัตว์จริงๆเกิดมามีหางเดียวแล้วเมื่ออายุมากขึ้นก็จะมีหางงอกมากขึ้นพร้อมทั้งมีพลังวิเศษอย่างที่ว่ามาใช่ไหมครับส่วนคูมิโฮในตำนานเกาหลีนั้นนะกล่าวว่ามันมีหาง9หางตั้งแต่เกิดครับแต่เมื่ออายุยังน้อยเนี่ยพลังยังไม่แก่กล้าต้องใช้เวลาในการสั่งสมพลังบ้างก็ว่าเมื่อมันเกิดเนี่ยหางยังสั้นอยู่พลังยังน้อยอยู่พออายุมากขึ้นมากขึ้นหางก็ยาวขึ้นพลังของคูมิโฮก็มากขึ้นตามไปด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปครับคุณผู้ฟังคูมิโฮเนี่ยมักจะล่อลวงมนุษย์ไปฆ่าแล้วกินเลือดกินเนื้ออยู่เป็นประจำแต่ตรงนี้ตำนานก็เปิดช่องไว้ให้นะครับว่าถ้าคูมิโฮอดกลั้นไม่กินเนื้อมนุษย์ได้นานถึง1,000 ปีแล้วก็มันจะกลายเป็นมนุษย์จริงๆได้แต่ก็อย่างว่าล่ะครับคุณผู้ฟังน่าจะไม่มีคูมิโฮตัวไหนทำได้เพราะโดยสัญชาตญาณคูมิโฮไม่อาจจะอดใจในการออกล่าและสังหารมนุษย์ได้เลย และเพราะคูมิโฮเนี่ยมักจะแปลงร่างเป็นหญิงงามเหยื่อของมันก็เลยเป็นผู้ชายครับบางทีพอล่อลวงเสร็จมันก็จะฆ่าเหยื่อและกินเป็นอาหารแต่ก็มีเหมือนกันครับที่บางตำนานเนี่ยกล่าวว่าคูมิโฮเนี่ยไม่ได้ฆ่าเหยื่อครับแต่จะล่อลวงให้ตายใจก่อนจะขอให้เหยื่อแต่งงานกับมันอย่างในนิทานเรื่องลูกสะใภ้ของจักรพรรดิที่เล่ากันว่านานมาแล้วคูมิโฮล่อลวงจนโอรสของจักรพรรดิใจอ่อนและยอมแต่งงานกับมันจากนั้นในฐานะสะใภ้หลวงคูมิโฮก็เริ่มลงมือจับคนในวังเจ้าชายกินทีละคนทีละคนจนหลายคนเริ่มผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนในวังถึงหายไปเรื่อยๆบางตำนานเล่าขยายออกไปอีกนะครับว่าคูมิโฮเนี่ยใช้โอกาสนี้เนี่ยจับคนในเมืองมากินจนเกิดความวุ่นวายไปทั่วเรื่องนี้ร้อนไปถึงพระจักรพรรดิพระองค์สั่งให้สืบสาวราวเรื่องจนรู้ว่าตัวการก็คือสะใภ้หลวงที่เป็นปีศาจจิ้งจอกแปลงกายมานั่นเอง จากนั้นจักรพรรดิก็ส่งยอดฝีมือไปจัดการจนปราบปีศาจคูมิโฮได้สำเร็จ และนอกจากความโหดร้ายกระหายเลือดของคูมิโฮแล้วนะครับจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเชื่อกันว่าในปากของจิ้งจอกเกาหลีนั้นน่ะมีของวิเศษที่เรียกว่าเยียววูกูโซหรือจะเรียกว่าไข่มุกจิ้งจอกก็ได้ครับไข่มุกจิ้งจอกเนี่ยมีลักษณะเหมือนเม็ดลูกปัดหินอ่อนซึ่งถือว่ามีความสำคัญต่อคูมิโฮมากๆเพราะเป็นแหล่งพลังงานวิเศษและเป็นที่มาของความเฉลียวฉลาดของมันและว่ากันว่าในขณะที่มันพลอดรักด้วยการจูบอย่างดูดดื่มกับเหยื่ออยู่นั้นน่ะมันจะใช้ไข่มุกเนี่ยแหละครับดูดเอาพลังชีวิตของเหยื่อออกมาจนเหยื่อไร้เรี่ยวแรงขัดขืนและถูกมันสังหารอย่างน่าอนาถในที่สุดแต่ตรงนี้ในทางกลับกันครับคุณผู้ฟังตำนานกล่าวว่าถ้าระหว่างที่จิ้งจอกกับคนจูบกันอยู่นั้นน่ะบังเอิญไข่มุกหลุดออกจากปากจิ้งจอกเข้าไปอยู่ในท้องของคนสถานการณ์จะพลิกกลับทันทีคูมิโฮจะหมดแรงคาถาเริ่มเสื่อมครับมันจะกลายร่างเป็นจิ้งจอกในพริบตาส่วนเหยื่อที่กลืนไข่มุกจิ้งจอกเข้าไปนั้นน่ะก็จะกลายเป็นอมตะมีปัญญาเฉลียวฉลาดรู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งปวงแต่จะว่าไปนะคุณผู้ฟังนะเรื่องนี้เนี่ยถึงจะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆก็คงไม่มีใครอยากจะเป็นอมตะด้วยการเอาตัวเข้าแลกกับความเสี่ยงถึงตายแบบนี้หรอกจริงไหมล่ะครับ พูดถึงการแปลงกายของคูมิโฮเนี่ยนะครับมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งให้รายละเอียดว่าครั้งหนึ่งกลางป่าลึกนายพรานเผชิญหน้ากับคูมิโฮซึ่งในปากของมันเนี่ยคาบกะโหลกมนุษย์เอาไว้นั่นก็แปลว่ามันกำลังจะแปลงร่างครับนายพรานเห็นตรงนั้นก็รีบเข้าโจมตีคูมิโฮเห็นท่าไม่ดีก็แปลงร่างเป็นหญิงวัยกลางคนซึ่งก็คือเจ้าของกะโหลกที่มันคาบอยู่นั่นแหละครับแล้วรีบวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านใกล้ๆตรงไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังนั้นก็คือบ้านของเหยื่อที่มันสังหารนั่นเองภายในบ้านมีลูกๆของหญิงคนนั้นอยู่ด้วยนายพรานที่ตามไปก็หาทางส่งสัญญาณให้เด็กๆรู้ว่านั่นไม่ใช่แม่ของหนูนะแล้วบอกว่าให้ค่อยๆหลบออกมาจากบ้านเพราะถ้าขืนปล่อยเอาไว้เนี่ยเด็กๆอาจจะตกเป็นเหยื่อของจิ้งจอกตามแม่ไปด้วยก็ได้ และเมื่อคูมิโฮรู้ว่าความแตกมันก็อยู่ไม่ได้ครับคูมิโฮกระโจนออกจากบ้านวิ่งหนีโดยมีนายพรานตามไปติดๆส่วนเด็กๆก็ปลอดภัยด้วยเหตุนี้นั่นเองนิทานเรื่องนี้บอกกับเราว่านอกจากคูมิโฮจะแปลงร่างเป็นหญิงสาวหลอกล่อเหยื่อที่เป็นชายแล้วมันยังสังหารเหยื่ออื่นๆด้วยอย่างในกรณีนี้ก็คือหญิงวัยกลางคนและสามารถแปลงร่างให้เหมือนกับเหยื่อที่มันฆ่าได้ด้วยครับ ทีนี้ก็มาถึงประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ฟังมีคนตั้งข้อสังเกตว่าคูมิโฮเนี่ยจริงๆแล้วมีกำเนิดจากญี่ปุ่นและเข้าสู่เกาหลีในช่วงที่เรียกว่าการบุกครองเกาหลีของญี่ปุ่นหรือที่เรียกกันว่าการรุกรานเกาหลีของฮิเดโยชิหรือสงครามอิมจินที่เกิดขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลีซึ่งขณะนั้นเป็นรัฐในอารักขาของจีนในช่วงปลายสมัยราชวงศ์หมิงเหตุการณ์ของสงครามอิมจินหรือการรุกรานเกาหลีของฮิเดโยชินั้นเกิดขึ้นระหว่างปีคริสต์ศักราช 1592 ถึงปี 1598 ประมาณ 6 ปีนะครับโดยญี่ปุ่นผู้รุกรานนะครับในเวลานั้นเนี่ยอยู่ภายใต้การนำของโทโยโทมิฮิเดโยชิไดเมียวคนสำคัญในยุคที่เพิ่งรวมชาติเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหลังเกิดสงครามกลางเมือง และแม้ว่าในที่สุดญี่ปุ่นจะต้องยอมถอนกำลังออกจากเกาหลีไปแต่ผลจากสงครามเนี่ยนอกจากการเสียชีวิตของพลเมืองแล้วเกาหลียังประสบความสูญเสียมหาศาลทั้งต่อวัฒนธรรมเศรษฐกิจและสาธารณูปโภครวมไปถึงพื้นที่การเกษตรจำนวนมากที่เสียหายจนไม่อาจจะเพาะปลูกอะไรได้งานศิลปะเครื่องมือเครื่องใช้ตลอดจนเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเกาหลีจำนวนมากถูกยึดและทำลายรวมถึงยังมีการนำตัวช่างสาขาต่างๆของเกาหลีกลับไปที่ญี่ปุ่นด้วยและที่สำคัญครับในช่วงสงครามอิมจินเนี่ยพระราชวังต่างๆถูกเผาทำลายจนต้องมีการสร้างขึ้นใหม่เพื่อใช้งานชั่วคราวขณะเดียวกันทางฝ่ายจีนเองก็ได้รับความเสียหายทางการเงินอย่างหนักจากสงครามที่เกิดขึ้นส่งผลต่อสมรรถนะทางการทหารและนำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์หมิงโดยมีราชวงศ์ชิงก้าวขึ้นมามีอำนาจแทนซึ่งพอราชวงศ์ชิงก้าวขึ้นมาก็มีการนำเอาระบบรัฐในอารักขาของจีนมาใช้อีกครั้งหนึ่งด้วยพร้อมกันนั้นก็ฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นให้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ซึ่งถ้าดูเผินๆเรื่องที่ว่ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับเกาหลีโกรธแค้นญี่ปุ่นที่บุกเข้ามารุกรานและปกครองจนทำให้เกิดความเสียหายต่างๆตามมาเนี่ยนะครับจะว่าไปแล้วความโกรธแค้นตรงนี้ก็มีเหตุผลและก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนเกาหลีสร้างคูมิโฮขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนความโหดร้ายของญี่ปุ่นก็เป็นไปได้ แต่คุณผู้ฟังครับถ้าดูตามข้อมูลในประวัติศาสตร์ช่วงสงครามอิมจินเนี่ยญี่ปุ่นปกครองเกาหลีในช่วงสั้นๆแค่6ปีเท่านั้นนะครับระยะเวลาแค่นั้นเนี่ยไม่น่าจะทำให้เกิดความโกรธแค้นชิงชังชนิดที่เรียกว่าแค้นฝังหุ่นฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของคนได้ขนาดนั้นจริงไหมครับ เว้นแต่จะมีการปลุกระดมหรือสร้างตำนานมาใส่ร้ายญี่ปุ่นให้มีภาพของความโหดเหี้ยมขึ้นในภายหลังซึ่งเป็นการสร้างเรื่องเพื่อหวังผลทางการเมืองเป็นหลักนั่นเองแต่ในทางกลับกันครับตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะถ้าตามหลักฐานประวัติศาสตร์การค้าขายระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยมีการติดต่อมานานก่อนสงครามอิมจินแล้วและหลังสงครามที่เกิดขึ้นก็มีการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการค้าจนเป็นปกติดังนั้นถ้าเกาหลีเกลียดชังญี่ปุ่นจริงเรื่องแบบนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นหลังสงครามอิมจินจริงไหมครับ ด้วยเหตุนี้ครับเรื่องคูมิโฮที่ว่าเป็นตัวแทนความเกลียดชังของเกาหลีที่มีต่อญี่ปุ่นจึงเป็นอันตกไปทำให้การอธิบายเรื่องคูมิโฮจึงมีทางที่เป็นไปได้ทางเดียวนั่นก็คือคูมิโฮเนี่ยน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากฮูลี่จิงหรือปีศาจจิ้งจอกของจีนที่เราเล่าไปในคราวที่แล้วมากกว่าจะมาจากญี่ปุ่นครับแต่กระนั้นลักษณะและอุปนิสัยใจคอของคูมิโฮที่เมื่อดูลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังต่างจากปีศาจจิ้งจอกของจีนอยู่ไม่น้อยนะครับเช่นปีศาจจิ้งจอกของจีนเนี่ยดูจะเคร่งศีลธรรมมากกว่าคูมิโฮที่มีลักษณะเป็นปีศาจร้ายหรือบ้างก็ว่าจิ้งจอกจีนเนี่ยมีขนหนาและก็หยาบกว่าคูมิโฮเป็นต้น ขณะเดียวกันนักมานุษยวิทยาเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าความเกลียดชังจิ้งจอกนั้นน่ะอาจจะมาจากการรับวัฒนธรรมจีนได้ส่วนหนึ่งก็ไม่ปฏิเสธนะครับแต่จุดที่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยน่าจะลึกกว่านั้นครับเพราะเมื่อดูจริงๆเนี่ยความเกลียดชังจิ้งจอกเนี่ยน่าจะมาจากวิถีชีวิตของผู้คนที่พบว่าจิ้งจอกเนี่ยมักจะมาป้วนเปี้ยนคอยลักไก่ในเล้าไปกินอยู่เป็นประจำก็เป็นได้จึงทำให้ image หรือภาพลักษณ์ของจิ้งจอกยิ่งดูชั่วร้ายมากขึ้นข้อสังเกตตรงนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้หรอกครับนำมาเล่าสู่กันฟังเอาไว้ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของนักวิชาการและผู้สนใจที่จะหาคำตอบกันต่อไปล่ะครับ ที่จริงเรื่องจิ้งจอกในวัฒนธรรมร่วมแบบจีนที่แพร่กระจายไปตามประเทศต่างๆในเอเชียเนี่ยยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกนะครับนั่นก็คือไม่เฉพาะเกาหลีและญี่ปุ่นที่มีความเชื่อเรื่องจิ้งจอกเท่านั้นขณะเดียวกันก็ยังมีเวียดนามซึ่งก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่รับวัฒนธรรมแบบจีนมาไม่น้อยเหมือนกัน จิ้งจอกของเวียดนามเนี่ยปรากฏในความเชื่อเรื่องโฮลี่ติ่งซึ่งก็ออกเสียงคล้ายๆกับหูลี่จิงของจีนใช่ไหมครับว่ากันว่าโฮลี่ติ่งเนี่ยมีพลังวิเศษและเวทมนต์ในการแปลงร่างเหมือนกับที่เล่ามาแต่มีรายละเอียดที่ต่างกันไปบ้างเหมือนกันครับเช่นโฮลี่ติ่งเนี่ยเกิดมามีหางเดียวพออายุครบ100 ปีมันจะมี3หางและถ้าอยู่ต่อมาครบ1,000 ปีมันจะมี6หางแล้วถ้าบำเพ็ญเพียรต่อในที่สุดมันจะมี9หางและกลายเป็นคนได้และตามตำนานเวียดนามเนี่ยเขากล่าวว่าการจะสังหารปีศาจจิ้งจอก9หางได้เนี่ยต้องตัดหางมันให้หมดครับหางจิ้งจอกแต่ละหางหมายถึงชีวิตของมันดังนั้นถ้าหางขาดไปหางหนึ่งก็เท่ากับตายไป1ชีวิตยังเหลืออีก8ชีวิตเป็นต้น ซึ่งตรงนี้ก็มีนิทานพื้นบ้านที่ถูกทำให้เป็นนิทานชาดกของไทยและลาวเหมือนกันนะครับซึ่งก็คือเรื่องหมาเก้าหางน่าสังเกตนะครับขณะที่จีนเกาหลีญี่ปุ่นหรือเวียดนามกลายเป็นหมาจิ้งจอกของเรากลายเป็นหมาหรือสุนัขธรรมดาน่าสนใจนะครับเรื่องนี้ว่ากันว่าแต่งขึ้นที่ล้านนาครับกล่าวกันว่าพระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นหมาเก้าหางและครั้งหนึ่งมันเคยช่วยชีวิตคนโดยการให้คนเนี่ยเกาะหางมันเอาไว้แต่น้ำหนักคนที่มากขึ้นทำให้หางของหมาตัวนั้นเนี่ยค่อยๆขาดไปทีละหางทีละหางจนในที่สุดเมื่อไปถึงที่หมายหางสุดท้ายก็ขาดแล้วหมาตัวนั้นก็ขาดใจตายในที่สุดเรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับไว้วันหลังถ้าคุณผู้ฟังสนใจผมจะนำมาเล่าให้ฟังดีไหมล่ะครับ และคราวหน้าครับ Hist Talk จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับวิธีการทำนายอนาคตแบบแปลกๆที่หลายวิธีเราอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนก็ได้จะมีวิธีอะไรบ้างติดตามกันใน Hist Talk ตอนหน้าครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดรูปกระดิ่งติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยและถ้าอยากให้เรานำเรื่องอะไรมาเล่าก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ